ครับเย็นวันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกแปด วันนี้ทางสวนก็ได้ปลูกต้นไม้เพิ่ม โดยต้นไม้ที่เราจะปลูกในวันนี้ก็เป็นมะขามหวาน พันธุ์สีทอง นะครับ โดยการปลูกทางสวนก็จะ ขุดหลุมให้กว้าง แต่ว่าไม่ลึกนะครับ โดยความลึกนั้นให้เท่ากับ ตุ้มของต้นไม้นะฮะ นะครับ ก่อนที่จะปลูกก่อนที่จะฉีกถุงเพาะนั้นก็ควรที่จะตอกไม้ค้ำไว้ก่อนนะครับ ไม้ค้ำต้นไม้นะฮะ ตอกให้มัน เพื่อให้มันไม่กระทบกระเทือนกับรากของต้นไม้นะครับ ถ้าเราฉีกถุงปลูกแล้ว แล้วค่อยมาตอกหลักทีหลังอย่างเงี้ยนะครับบางทีมันก็อาจจะ ไปโดนรากต้นไม้ได้ทำให้รากต้นไม้ฉีกขาดนะครับ ซึ่งเป็นเหตุให้ต้นไม้นั้นอาจจะตายได้นะฮะ ทางสวนก็เลยใช้วิธีนี้นะฮะ นะครับ โดยการตอกหลักค้ำยันก่อนนะครับหาไม้ไผ่ขนาดพอเหมาะมือนะครับ มาต่อไว้ข้างๆต้นไม้ที่เราจะทำการปลูกนั่นนะครับ ครับโดยที่ยังไม่ได้มีการฉีกถุงนะครับ ตอก หลักไว้ก่อนนะครับตอกหลักไว้ก่อน ให้หลัก ไว้สำหรับยึดต้นไม้นะครับ เราปลูกเสร็จแล้วเราก็จะมามัดนะครับ นี่นะครับ คือวิธีการปลูกต้นไม้ของทางสวนของเรานะฮะ เราก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับวันละต้นสองต้นนะฮะ ที่สวนนี้ก็จะมีเกือบทุกอย่างนะครับ มีเกือบทุกอย่างมีอย่างละต้นสองต้นนะฮะเยอะที่สุดก็จะเป็นมะม่วงนะครับ มะม่วงนี้ก็ปลูกเพื่อการอนุรักษ์ไว้นะฮะ นะครับ ก็จะมีมะม่วงไทยโบราณนะครับที่จะปลูกอนุรักษ์ไว้นะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะนำเสนอให้ดูนะฮะ วันนี้ดูการปลูก ต้นมะขามหวานก่อนนะครับ